โอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะผมจะมาบอกว่ามีข่าวดีนะครับ ก็ได้รับคำสั่งพิเศษนะครับผมให้ทำป้อมปืนนะครับนี่นะฮะกำลังประกอบอยู่นะครับ ส่งไปที่ภูมะเขือนะครับผม อ่าเรานัดแนะกับทางผู้รับเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ่อจะนำส่งที่ภูมะเขือนะฮะเดี๋ยวผมจะไปส่งด้วยตัวเองเลยฮะชุดนี้ทั้งหมดนะครับเอ่อได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ชุดนะฮะที่จะต้องทำส่งขึ้นไปนะฮะตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามีผู้สนับสนุนมานะฮะต้องขอบคุณด้วยนะครับผมที่ เข้าใจนะฮะในเรื่องกระบวนการทำงานนะฮะเข้าใจว่าเออมันจะต้องแบบ เออมีความลำบากหรือการทำที่มันยาก กว่าการทำแผ่นเกาะยังไงนะครับผมเพราะตัวนี้นะฮะงานเชื่อมก็ค่อนข้างละเอียดด้วย นี่นะครับจะให้ดู detail ของเรานะครับผมตัวนี้นะฮะงานเชื่อมก็หลายจุดมากนะครับการเชื่อมนะฮะก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างจะเสียเวลานะฮะขอให้ทุกคนเข้าใจนะฮะแต่ว่าเรื่องเวลาผมนัดไว้หมดแล้วนะครับว่าจะส่งเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับผม พี่น้องคนไทยครับอดใจรอได้เลยนะครับผมเจอกันแน่นอนครับภูมะเขือกับช่องอานม้าครับเดือนหน้าผมจะนำส่งครับขอบคุณมากครับ